สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Superstar Korea Food Restaurant นะคะ ที่พัทยาค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นร้านอาหารเกาหลีนะคะ ที่ทำเลียนแบบซุ้มแดงนะคะ ทุกคนอาจจะเคยเห็นเนาะในซีรีส์ที่เขาจะรับประทานอาหารกันในซุ้มแดง ซึ่งสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนมีคาราโอเกะให้ร้องด้วยนะคะ มีเครื่องเคียงมากมายเลยนะคะแล้วก็อร่อยทุกๆอันเลย อาหารทยอยมาแล้วค่ะ น่ากินมากเลย เมนูแรกเป็นหมึกผัดซอสนะคะ ต่อด้วยสลัดผักที่เป็นหมูค่ะ อร่อยมากเลยค่ะตัวนี้ ต่อด้วยข้าวยำไข่กุ้งค่ะ นี่คือผักแกล้มกินกับหมูค่ะ และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือนี่เลยหมูย่างซอสโคชูจังค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน แนะนำมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่อยากตามรอยซีรีส์ที่ชอบเนี่ย ที่นี่ก็จะมีอาหารเหมือนในซีรีส์ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ทุกคน จะได้ไปหน่อยนะคะ ว่าเมนูยังไม่หลากหลายเท่าไหร่ แต่ถ้าใครที่อยากจะลองอะไรแปลกใหม่ หรือว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศการกินให้เหมือนอยู่ในซีรีส์เกาหลีที่นี่ก็เป็นอีกที่ที่แนะนำมากๆเลยค่ะ ก็อย่าลืมมาตามกันเยอะๆนะคะทุกคน